วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานหนึ่ง บทที่เจ็ดเรื่องการประมาณค่า ในบทนี้เราจะมีหัวข้อดังนี้นะคะ ก็คือคะแนนมาตรฐาน สมบัติของคะแนนมาตรฐาน การประมาณค่า แล้วก็การประมาณค่าสัดส่วนของประชากร อันดับแรกเรามาดูก่อนว่าการประมาณค่าหรือว่าค่ามาตรฐานของ บทนี้เนี่ยมันคืออะไร การประมาณค่าในที่นี้ถ้าเราดูจากชื่อเราก็จะสามารถพอจะเดาได้ว่ามันก็คือการเปรียบเทียบค่าของข้อมูลตั้งแต่สองชุดหรือว่าสองตัวแปรขึ้นไป ว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรแตกต่างกันมากกันน้อยทำไมถึงต้องบอกว่าตั้งแต่สองชุดขึ้นไปเพราะว่าถ้าเป็นชุดเดียวมันไม่สามารถเอาเปรียบเทียบกับใครได้นะคะ จากที่กล่าวมาเมื่อกี้เราก็จะเห็นว่านำข้อมูลสองชุดมาเปรียบเทียบกันคำถามต่อมาก็คือว่าทำไมเราถึงต้องนำข้อมูลสองชุดมาเปรียบเทียบ ในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นเราจะถามว่า มีนักเรียนคนหนึ่งเรียนหนังสือเนี่ย คะแนนในการเรียนวิชาพละศึกษาออกมาดีกว่าวิชาคณิตศาสตร์ถ้าพิจารณาจากคะแนนสอบอย่างเดียวเราจะเห็นว่าวิชาพละเนี่ยนักศึกษาได้คะแนนมากกว่าคณิตแต่เราจะสรุปเลยว่า คณิตนักศึกษาคนนี้เรียนวิชาพละได้ดีกว่าวิชาคณิตศาสตร์เลยเนี่ยมันคงไม่สามารถบอกได้ขนาดนั้นเพราะว่าเนื่องจากทั้งสองวิชาเนี่ยระดับความยากง่ายในการเรียนแตกต่างกันดังนั้นในการเปรียบเทียบเนี่ยมันจะต้องมีหลายค่าในการเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อให้ ค่าในการเปรียบเทียบค่อนข้างเที่ยงตรงมากที่สุด ค่าแรกที่จะใช้ในการคำนวณเพื่อเปรียบเทียบนะคะจากที่บอกเมื่อกี้ถ้าเราใช้แต่ x bar หรือว่าค่าเฉลี่ยอย่างเดียวเนี่ย หรือว่าตัวคะแนนตัวดิบอย่างเดียวเราไม่สามารถเห็นภาพได้ว่าข้อมูลนั้นมันถูกต้องแน่นอนจริงๆเรามาดูค่าที่หนึ่งที่จะใช้ในการเปรียบเทียบได้ก็คือคะแนนมาตรฐานหรือว่าค่า z โจทย์ ทั่วไปส่วนมากจะนิยมให้หาค่าคะแนนมาตรฐานเนื่องจากมันสะดวกแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากมากเท่าไหร่นักมันจะเป็นค่าที่ค่อนข้างหาได้ง่าย สมการในเรื่องนี้เขาให้มาว่า z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน sd เราก็มาดูว่าความหมายของแต่ละตัวคืออะไร z ก็คือคะแนนมาตรฐาน xi คือคะแนนดิบของข้อมูลที่มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่จะแปลเป็นคะแนนมาตรฐาน xi คือคะแนนดิบทั่วๆไป x bar คือค่าเฉลี่ยทั้งหมด sd คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน จากสูตรเมื่อกี้เราก็จะเห็นได้ว่า มาตรฐาน z คะแนนมาตรฐาน z ที่เราจะหาเนี่ยเป็นค่าที่แสดงให้เห็นถึงผลต่างระหว่างคะแนนดิบคือ xi แล้วก็ผลต่างระหว่างคะแนนดิบและค่าเฉลี่ยหรือ x bar เนี่ยว่าจะเป็นกี่เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ดังนั้นเรามาดูที่ตัวอย่างโจทย์เพื่อให้เห็นภาพว่าทำไมต้องใช้นะคะ จากโจทย์จะเห็นได้ว่าเขาต้องการหาว่าวิชาคณิตศาสตร์ของนักศึกษาแผนกการตลาดและแผนกบัญชี ปรากฏว่า นักศึกษาแผนกบัญชีเนี่ยสอบได้ แปดสิบห้า คะแนน ซึ่งนักศึกษาแผนกบัญชีมีค่าเฉลี่ยทั้งแผนก เจ็ดสิบ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สิบ ส่วนอีกคนนึงแผนกการตลาด สอบได้ เจ็ดสิบห้า คะแนน ซึ่งนักศึกษาแผนกการตลาดเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ หกสิบ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สิบสอง ในที่นี้เราจะสามารถตอบได้ว่าถ้าสมมติโจทย์ถามว่า ใครเรียนวิชาคณิตศาสตร์ได้ดีมากกว่ากัน เราไม่สามารถดูจากคะแนนดิบก็คือ แปดสิบห้า แล้วก็ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ตอบได้เลย เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าสองกลุ่มเนี้ยเรียนยากง่ายต่างกันหรือว่ายังไง ดังนั้นเราต้องมาดูตามสมการเพื่อจะได้หาคำตอบได้ว่าใครเรียนได้ดีกว่ากัน เรามาเริ่มแก้โจทย์ในข้อนี้นะคะ ถ้าดูจากวิธีทำเนี่ยขั้นตอนแรกเหมือนทุกครั้งเราต้องยกมาก่อนว่าสมการที่ใช้คืออะไร ในที่นี้คือ z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน sd เรามาเริ่มหา คะแนนของแต่ละคน เอ่อเริ่มที่ของอุไรวันหรือว่านักศึกษาแผนกบัญชี แทนค่าลงมาเลยค่ะ เขาสอบได้ แปดสิบห้า คะแนน ค่าเฉลี่ยของแผนกเขาเท่ากับ เจ็ดสิบ ส่วนด้วย เอส ดี โจทย์กำหนดให้มาหมดแล้วว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ สิบ คำนวณออกมา คะแนนมาตรฐานของอุไรวันเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ต่อมาเรามาคำนวณของอีกแผนกหนึ่งหรือของรางวัล ก็แทนค่าเข้าไปคะแนนดิบ เอ็กซ์ ไอ เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ลบด้วย ค่าเฉลี่ยของแผนกเขาเท่ากับ หกสิบ และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของแผนกเท่ากับ สิบสอง คำนวณค่าออกมาได้เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า จากคำตอบเราจะเห็นเลยว่าคะแนนมาตรฐานของอุไรวันสูงกว่าคะแนนมาตรฐานของรางวัล ดังนั้นสรุปก็คืออุไรวันเรียนวิชาคณิตศาสตร์ได้ดีกว่าอีกคนหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราเห็นวิธีการหาค่ามาตรฐานแล้วก็การใช้สมการ ต่อมาเรามาดูสมบัติของคะแนนมาตรฐานนะคะว่ามันมีคุณสมบัติยังไงบ้าง หนึ่งก็คือคะแนนมาตรฐานเป็นตัวเลขที่ไม่มีหน่วยทางกายภาพ ก็คือไม่มีเป็นหน่วยเช่นอันชิ้นหรือว่า ครั้งอะไรเงี้ยค่ะมันจะไม่มีหน่วย สองก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของคะแนนมาตรฐานทั้งหมดของชุด จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง สาม ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนมาตรฐานของชุดข้อมูล จะมีค่าเท่ากับศูนย์ สี่ ผลรวมของคะแนนมาตรฐานของทุกจำนวนในชุดข้อมูล จะมีค่าเท่ากับศูนย์ สไลด์นี้ก็เป็นในเรื่องสมบัติของคะแนนมาตรฐานต่อนะคะลองเอาไปอ่านดูเราก็จะสามารถ รู้ได้ว่าในการแก้โจทย์ในแต่ละครั้งเนี่ย เอ่อเราควรมีข้อต้องระวังอะไรบ้าง หัวข้อต่อมาของบทนี้ก็คือในเรื่องการประมาณค่าหรือ estimation นะคะการประมาณค่าเนี่ยคืออะไรการประมาณค่าก็คือเป็นวิธีทางสถิติอันหนึ่งเพื่อใช้ในการคาดคะเนลักษณะของประชากร เราจะมีค่าในการคาดคะเนก็คือจะเรียกว่าเป็นค่าเฉลี่ยบ้างค่าสัดส่วนบ้าง เป็นต้นโดยการใช้ฐานข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างที่ถูกเลือก มาเป็นตัวแทนในการหาถ้าเราดูจากชื่อเราก็จะพอนึกภาพออกว่าการประมาณค่าอะไรก็คือการคาดว่าค่ามันน่าจะเป็นเท่าไหร่ การประมาณค่าในที่นี้จะมีทั้งหมดสองวิธีนะคะก็คือเป็นการประมาณค่าในลักษณะแบบจุดหรือว่า point estimation แล้วก็การประมาณค่าแบบช่วงคือ interval estimation เราจะมาดูว่าแบบไหนคือยังไงนะคะ การประมาณค่าแบบจุดในที่นี้ก็คือเป็นการประมาณในลักษณะของประชากรหรือว่าค่าพารามิเตอร์ที่จะมีผลคำตอบออกมาเป็นค่าเพียงค่าเดียว จากตัวอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าจะใช้ในการประมาณค่าประชากรมีผลออกมาเป็นค่าเดียวเป็นยังไงลักษณะการใช้ก็คือยกตัวอย่างเช่นเขาสุ่มประชากรทั้งหมด หกพัน ครอบครัวมาหาค่าเฉลี่ยของแต่ละครอบครัวรวมกันแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ย x bar ออกมาเท่ากับ สองจุดเจ็ด ในการนำไปใช้แล้วก็จะเขียนตัวเดียวว่าค่าเฉลี่ยของแต่ละครอบครัวเท่ากับ สองจุดเจ็ด คือ สองจุดเจ็ด ค่าเดียวจะไม่มีค่าอื่นขึ้นมาเพิ่มอีกนะคะ มาดูที่สมการการหาค่าเฉลี่ยประชากร เราจะแทนด้วย ลักษณะ ตัวที่เห็นในสไลด์นะคะ สูตรการหาค่าเฉลี่ยประชากรก็คือ x bar ค่าเฉลี่ยเท่ากับผลรวมผล ดูจากสไลด์จะเห็นว่า x bar เท่ากับ sigma xi i เท่ากับหนึ่งถึง มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งในการหาค่าเฉลี่ยประชากรให้เห็นภาพนะคะในที่นี้เขาส่งตัวอย่างโฆษณาสินค้าทั้งหมด ห้าสิบสี่ รายการ จากวารสารและนับจำนวนประโยคในแต่ละโฆษณาเพื่อประมาณจำนวนประโยค จงหาค่าเฉลี่ยประชากรเกี่ยวกับจำนวนประโยคโฆษณาต่อรายการในวารสารเล่มหนึ่งหนึ่งโดยวิธีการประมาณค่าแบบจุด การประมาณค่าแบบจุดสมการเมื่อกี้ก็คือ x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n ถูกไหมคะ มาดูกันที่วิธีทำจะเห็นชัดมาก สมการคือ sigma x x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n sigma x ก็คือ ผลรวมของตารางทั้งตารางในสไลด์เมื่อกี้ รวมทุกตัวในตารางว่ามีค่าทั้งหมดเท่าไหร่ เขารวมให้แล้วว่าได้เท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนด้วย n n คือจำนวนตัวที่มีในนั้นนับต้องนับเรียงตัวดูว่าจะได้ ห้าสิบสี่ ตัว ดังนั้นเนี่ยคำตอบของข้อนี้ x bar เท่ากับ สิบสองจุดสี่ จริงๆแล้วนะถ้าเห็นภาพแทนลงไปในสมการมันจะไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ต่อมาเรามาดูกันที่หัวข้อต่อมาก็คือการประมาณค่าแบบช่วงหรือว่า interval estimation จะเป็นการประมาณค่าพารามิเตอร์แบบด้วยค่าเป็นในลักษณะช่วง จะจะเป็นการสร้างจากค่าประมาณแบบจุดเอามาต่อให้ทำเป็นแบบช่วง เรามาดูวิธีการเขียนช่วงก่อนนะคะ ในที่นี้เราจะเห็นว่าเขาให้มาว่า ค่าจำนวนเฉลี่ยของคนแต่ละครอบครัวทั้งประเทศเท่ากับ สองจุดเจ็ด ถ้าเราจะสร้างให้เป็นช่วงเนี่ย โดยการกำหนดให้ในแต่ละช่วงมีทั้งหมด เป็นช่วงของ ศูนย์จุดสี่ ก็คือต้องนำ สองจุดเจ็ด ลบ ศูนย์จุดสี่ ไปจนกระทั่งก็คือลดลง แล้วก็เพิ่มขึ้นด้วย เพิ่มก็คือเป็น สองจุดเจ็ด บวก ศูนย์จุดสี่ หรือว่าจะได้เท่ากับ สองจุดสาม ถึง สามจุดหนึ่ง ในช่วง สองจุดสาม ถึง สามจุดหนึ่ง จะเป็นช่วงที่เราจะใช้ในการประมาณจำนวน คนเฉลี่ย เราจะเขียนได้ ตามบรรทัดสุดท้ายนะคะกำหนดช่วงให้เท่ากับระยะห่างคือ ศูนย์จุดสี่ ถูกไหมคะ เมื่อบวกลบกันออกมาแล้วเราจะเขียนในลักษณะ สองจุดสาม น้อยกว่า สัญลักษณ์น้อยกว่า สามจุดหนึ่ง ก็คือหมายความว่าจำนวนที่จะหาเนี่ยจะอยู่ในช่วงตรงกลางตรงนั้น เรามาดูกันที่หัวข้อสุดท้ายนะคะ ในที่นี้ก็คือการประมาณค่าสัดส่วนของประชากร เราต้องรู้ก่อนว่าสัดส่วนของประชากรคืออะไร สัดส่วนของประชากรหมายถึงอัตราส่วนของสิ่งที่สนใจกับจำนวนประชากรทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในการประมาณค่าสัดส่วนประชากรเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองแบบก็คือการประมาณค่าแบบจุดแล้วก็แบบช่วงเหมือนกัน แต่ในที่นี้ ในการทำข้อสอบจะไม่มีหัวข้อนี้ในการใส่ไปเนื่องจากว่าคิดว่ามันค่อนข้างยุ่งยากมากเกินไปนะคะ ในการบอกเนี่ยเราก็ จะให้เห็นอีกสมการหนึ่งก็คือในการคำนวณสัดส่วนแบบจุดเขาให้สมการกำหนดว่า p เท่ากับ p แล้วก็มีสามเหลี่ยมข้างบนเท่ากับผลรวมซิกมา x ส่วน n ที่เรากล่าวมาทั้งหมดในหัวข้อเรื่องการประมาณค่าต้องการให้ทราบว่าวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานหนึ่งในหัวข้อการประมาณค่าจะมีการประมาณค่าทั้งหมดกี่แบบพอคร่าวๆนะคะในโจทย์ของข้อสอบเนี่ยในเรื่องนี้จะไม่ยากแล้วก็ลงลึกมากจนเกินไปค่ะ